สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง vnp มีเรื่องเล่า คลิปนี้ผมมายืนอยู่บริเวณถนนเลียบหาดบางแสน ช่วงนี้ก็เป็นช่วงใกล้ๆจะถึงหน้าร้อนแล้วนะครับ ก็จะเป็นช่วงที่หลายท่านเริ่มจะไปท่องเที่ยวต่างจังหวัด ในช่วงหน้าร้อนแบบนี้การมาทะเลนะครับ ก็เป็นการท่องเที่ยวที่หลายท่านนิยม คลิปนี้ผมจะพามาดูบรรยากาศล่าสุด บริเวณหาดบางแสน ก็จะพาดูตั้งแต่ช่วงต้นหาดกลางหาด แล้วก็ปลายหาดนะครับ ซึ่งแต่ละโซนก็มีความแตกต่างกัน จะต่างกันอย่างไรบ้างนะครับ ระหว่างสามช่วงนะ ช่วงต้นกลางแล้วก็ปลายของหาดบางแสน คลิปนี้ตามผมมาเลยครับก็เดินเข้ามานะครับ บริเวณทางเดิน เขาก็จะแบ่งนะครับ จากช่วงริมถนน แล้วก็มีทางเดิน ถัดไปหน่อยก็จะเป็นพื้นทราย และริมสุดด้านทะเลนะครับ ก็จะมีเตียงผ้าใบตั้งเรียงรายอยู่ สำหรับในช่วงต้นๆของหาดบางแสนนะครับ คือช่วงที่เราเข้ามาจากถนนทางเข้าบางแสน ก็จะมาเจอนะครับ ผู้คนเป็นจำนวนมากเลย เพราะว่าบริเวณนี้จะใกล้ทางเข้ามากที่สุด สำหรับท่านที่อาจจะไม่มีรถยนต์ส่วนตัวนะ ที่เดินทางมากับรถตู้นะครับ หรือรถโดยสารทั่วไป ก็จะเดินเข้ามาในช่วงต้นๆมากกว่านะ สำหรับท่านที่มีรถยนต์ส่วนตัวนะครับ ก็นำเข้ามาจอดบริเวณริมถนนเลียบหาดบางแสนได้เลย การเดินทางนะครับ สำหรับท่านที่ไม่มีรถยนต์ผมก็แนะนำรถตู้นะ อาจจะขึ้นมาจากขนส่งเอกมัย มาจากหมอชิดก็ได้นะครับ โดยมากก็จะมาลงบริเวณแถวต้นชายหาดบางแสน และเวลากลับนะครับ ก็จะมีรถตู้อยู่บริเวณแถวตรงข้ามกับมหาวิทยาลัยบูรพา ผมก็เดินเข้ามาบริเวณริมหาดบางแสน วันนี้เป็นวันจันทร์นะครับ บรรยากาศก็จะโล่งๆหน่อยนะ ในช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับ ก็จะมีผู้คนมาก วันนี้ผมขับรถยนต์มานะครับ การจอดถ่ายคลิปจะลำบากนะ ถ้าเป็นวันจันทร์ก็จะจอดได้หลายๆมุมนะครับ ก็มีพ่อค้านะครับ ให้เช่าพวกห่วงยาง ผมก็สอบถามดูนะครับ ห่วงยางก็จะมีราคาขนาดใหญ่ก็หกสิบบาท ห้าสิบบาท แล้วก็สี่สิบบาท เรียงๆกันไปนะครับ ตามขนาด นอกจากนั้นก็ยังมีขายพวกว่าว เรียกว่าเป็นรายได้เสริมนะครับ จากการให้เช่าห่วงยาง ในช่วงต้นหาดที่ผมเดินมาตอนนี้ก็มีผู้คนนะครับลงเล่นน้ำบ้าง แล้วก็จะมีเต็นท์แล้วก็มีเตียงผ้าใบร้านอาหารเป็นจำนวนมาก ทรายที่อยู่บนหาดบางแสนนะครับ ตามกาลเวลา ก็จะมีน้ำทะเลพัดพาออกไปนะ ทาง ผู้เกี่ยวข้องนะครับ เขาก็นำทรายมาเติมตลอด ตรงนี้ก็เป็นทุ่น วันนี้น้ำลดลงมากเลย นักท่องเที่ยวมักจะยืนหรือเดินบนทุ่นนี้นะครับตรงปลายๆเพื่อถ่ายภาพ เป็นชิ้นส่วนที่ประกอบได้นะครับ ตรงนี้ก็เห็นมี เสานะครับหลุดออกไป ทุ่นนี้ก็ทำให้เราเดินออกไป ยังทะเลได้ไกลขึ้น สำหรับกิจกรรมทางน้ำที่ผมเห็น นอกจากมีการเล่นน้ำ ก็จะมี การเล่นเรือกล้วย แล้วก็มีสกูตเตอร์ ในช่วงต้นหาดนะครับก็จะมีคนเล่นน้ำเยอะนะช่วงหาดแล้วก็กลางหาด น้ำก็ยังพอใช้ได้นะครับ ถ้าน้ำขึ้นมาสูงขึ้น น้ำก็น่าจะดูสะอาดกว่านี้ สำหรับทุ่นลอยน้ำเขาก็วางไว้หลายจุดนะครับมีช่วงต้นๆหาดกลางหาดแล้วก็ปลายหาด ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศ ช่วงที่เป็นทางเดินก็มีการปูพื้น จะมีร้านนะครับอยู่สองฝั่ง มีทั้งร้านอาหาร แล้วก็ร้านขายอุปกรณ์ อาจจะเป็นพวก เสื้อชูชีพ ของเล่นต่างๆนะครับของเด็ก ไว้สำหรับตักทราย แล้วก็มีจักรยานไฟฟ้าให้เช่า มีจักรยานให้เช่า ชายหาดบางแสนทะเลอ่าวไทยตัวชายหาดนะครับตั้งอยู่พื้นที่ตำบลแสนสุขอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี เป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่หลายท่านรู้จักนะครับ และเป็นที่นิยมมาอย่างยาวนานของนักท่องเที่ยว เนื่องจากว่าอยู่ใกล้กรุงเทพ เดินทางประมาณชั่วโมงกว่าๆนะครับ ตัวชายหาดก็มีความยาวประมาณ สองจุดห้า กิโลเมตร ปัจจุบันก็ดูแลโดยเทศบาลเมืองแสนสุข สำหรับของขายนะครับเตียงผ้าใบ ในวันอังคารนะครับเขาจะหยุดนะวันอังคารก็จะเปิดเป็นพื้นที่โล่งนะครับ ก็จะหยุดหนึ่งวัน เพื่อให้มีการทำความสะอาด ให้พื้นที่ชายหาดบางแสนมีสภาพที่สวยงามคงทนตลอดไป ถ้าต้องการมารับบริการเตียงผ้าใบนะครับ ก็จะต้องไม่มาวันอังคารนะครับเพราะว่าวันอังคารไม่มีเตียงผ้าใบไว้บริการ ก็เป็นบรรยากาศนะครับในช่วงต้นๆชายหาดบางแสน ผมพาไปดูนะครับอีกช่วงหนึ่งนะตรงนี้เป็นบริเวณช่วงกลางๆนะครับของ ชายหาดบางแสน บริเวณที่ผมเดินมาตรงนี้นะครับไม่มีร้านอาหารเลยนะ เป็นช่วงช่องว่างพอดีเลยนะครับ ร้านอาหารก็จะตั้งอยู่ ด้านขวาแล้วก็ด้านซ้ายของผม นะครับแต่ว่ามีไม่มากไม่เท่าบริเวณแถวต้นหาดบางแสน ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับในเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ของชายหาดบางแสน ก็ลองดูนะครับ ว่าท่าน อยากจะเข้ามาจุดไหน ต้องการจุดที่มีร้านอาหารเตียงผ้าใบเยอะๆหรือ เตียงผ้าใบน้อยๆมีร้านอาหารด้วยนะครับ บริเวณช่วงกลาง มีพื้นที่ว่างนะครับเราสามารถจะมานั่งปิกนิกนำเสื่อมาปูนั่งเล่น แล้วก็นำอาหารนะครับเข้ามารับประทาน แต่ไม่อนุญาตนะครับให้ใช้ ไฟนะฟืนไฟหรือหุงต้มบริเวณชายหาดบางแสนนะครับ ผมเห็นมีนักท่องเที่ยวนะครับ นำเสื่อมาปูนั่งรับประทานอาหารแล้วก็บางส่วนก็นำโต๊ะมาตั้งแล้วก็มีเก้าอี้นั่งแบบปิกนิก บริเวณช่วงกลางนะครับก็ดูเป็นพื้นที่กว้างๆนะก็ยังมองเห็นมีเตียงผ้าใบอยู่นะครับแต่ว่าไม่มากเท่าช่วงต้นหาด ในส่วนของน้ำทะเลนะครับก็ยังพอเล่นได้อยู่ ชายหาดบางแสนในช่วงวันหยุดนะครับเสาร์อาทิตย์ ก็จะมีผู้คนเข้ามาท่องเที่ยวมาเล่นน้ำ แล้วก็มานั่งเล่นทานอาหารกันเป็นจำนวนมาก จนที่จอดรถนะครับบางครั้งเนี่ยแทบไม่พอเลยนะ ทางเทศบาลก็ปรับปรุงจัดที่ทางการจอดรถนะครับมาโดยตลอด แต่ก็ยังมีผู้คนนะครับนิยมมาท่องเที่ยวนะ โดยมากนะครับชายหาดบางแสนก็จะเป็นจุดเที่ยวของคนไทยถ้าเป็นส่วนมาก ถ้าที่ดูห่วงยางนะครับเขาก็จะแบ่งไซส์นะ มีขนาดใหญ่ขนาดกลางแล้วก็ขนาดเล็ก ลมแรงมากๆนะครับดูจากต้นมะพร้าวก็จะเห็นว่า ลมแรงมากจริงๆ นอกจากทรายนะครับที่นำมาเพิ่มชายหาดในส่วนของต้นมะพร้าวนะครับเขาก็มีการปลูกเพิ่มนะ ผมพามาที่บริเวณหาดบางแสนนะครับ ตรงนี้เป็นช่วงปลายนะครับหรือว่าท้ายสุดเลย ก่อนจะถึงแหลมแท่น ร้านอาหารก็ยังพอมีนะครับแต่ว่ามีน้อยมาก และในส่วนเตียงผ้าใบนะครับ ไม่มีเลยนะ สำหรับท่านที่ อาจจะไม่มานั่งเตียงผ้าใบต้องการความสงบ นั่งชิลๆเล่นริมหาดทรายนะครับ บริเวณท้ายๆของชายหาดบางแสน ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะครับที่น่าขับรถมาแล้วก็มาจอดที่จอดรถก็จะหาได้ง่ายกว่านะครับ บรรยากาศค่อนข้างเงียบไม่มีเตียงผ้าใบเลย ด้านท้ายของชายหาดบางแสนนะครับ ก็เรียกได้ว่าเป็นมุมสำหรับท่านที่ชอบมานั่งแบบสงบสงบนั่งคิดอะไรบางอย่างนะครับด้านท้ายชายหาดบางแสนเนี่ยเหมาะมากๆเลย ตรงนี้ก็มีป้ายเตือนไว้เรื่องแมงกะพรุนนะครับแมงกะพรุนที่อยู่ในน้ำ แมงกะพรุนเนี่ย สมัยช่วงผมยังเป็นวัยรุ่นอยู่นะหลายสิบปีมาละ ก็ไปลงเล่นน้ำกับเพื่อนนะครับตอนนั้นผมขี่มอเตอร์ไซค์มานะ มาลงเล่นน้ำแล้วเพื่อนผมก็โดนแมงกะพรุนนะครับเป็นผื่นเลยนะผื่นแดงเลย เมื่อก่อนรู้สึกจะไม่มีคำเตือนแบบนี้นะครับก็คงจะโดนกันไปเยอะนะ มาช่วงหลังหน่อยเขาก็มีการมีป้ายเตือนนะครับเรื่องแมงกะพรุน ก็ระวังให้ดีนะครับถ้าเกิดเราเล่นน้ำแล้วไปพบเห็นแมงกะพรุนนะเราก็พยายามที่อยู่ห่างๆมันไว้นะครับ เพราะว่าเราอาจจะได้รับบาดเจ็บจากการไปสัมผัสกับเจ้าตัวแมงกะพรุน ผมก็เดินมาจนถึงริมชายหาดนะครับเท่าที่มองดูนะมีขยะอยู่เป็นจำนวนมากเลย ตรงนี้นะครับไม่เหมาะจะมาเล่นน้ำ เหมาะจะมานั่งเล่นนะครับชิวๆน่าจะมาจากอยู่ท้ายหาดนะครับคนดูแลก็จะน้อยหน่อย ก็เป็นขยะที่ คลื่นนะครับพัดพาเข้ามา ด้านท้ายนี่คงเหมาะสำหรับการมานั่งเล่นนะครับ นั่งพักผ่อน แล้วก็เดินเล่นบริเวณริมชายหาดบางแสน ท่านที่ชอบมุมสงบนะครับก็มาด้านท้ายนะ ผมก็พาดูทั้งสามจุดเลยนะครับช่วงต้นหาดบางแสน ช่วงกลางหาดบางแสนแล้วก็ช่วงท้ายๆหาดบางแสน ดูบรรยากาศนะครับหลายๆจุด สำหรับท่านที่ ต้องการมาเที่ยวหาดบางแสน ไว้เป็นข้อมูล ในการเดินทางนะครับมาเที่ยวว่าเราอยากจะนั่งจุดไหน แล้วในส่วนตรงท้ายๆหาดบางแสนนะครับ ผมเห็น ร้านอาหารมีบริการโต๊ะนะครับแล้วก็มีเสื่อ ให้เราฟรีนะเมื่อเราสั่งอาหารจากร้านนะครับที่อยู่บริเวณทางเท้าเนี่ยแหละ เราสั่งอาหารนะครับมารับประทานเขาจะมีโต๊ะนั่งแล้วก็ มีเสื่อให้เราฟรีแบบนี้ก็ดีนะครับไม่ต้องนำโต๊ะมาจากบ้าน เราก็มานั่งอยู่ท้ายๆหาดแล้วมาสั่งอาหารที่ร้านอาหารก็จะมีโต๊ะกับเสื่อให้เรา เป็นบรรยากาศล่าสุดนะครับ ของหาดบางแสนเป็นข้อมูลสำหรับท่านที่จะมาท่องเที่ยว เป็นทะเลที่อยู่ใกล้กรุงเทพ การเดินทางก็สะดวกนะครับ ใช้เวลาแค่ชั่วโมงกว่าๆสำหรับท่านที่มีรถยนต์มาก็มาจอดริมชายหาดได้เลยหรือท่านที่ไม่มีรถส่วนตัวนะครับมารถโดยสาร แนะนำเป็นรถตู้นะครับมาส่งถึงริมหาดบางแสน และเวลากลับนะครับก็ไป ขึ้นได้ที่บริเวณตรงข้ามมหาวิทยาลัยบูรพา บรรยากาศล่าสุดกับหาดบางแสน เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอ ขอบคุณสำหรับการกดติดตาม ไว้พบกับ วี พี มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ